มาแล้วครับกับมือถือ gaming รุ่นอัปเกรดจากค่ายฉลามดำอย่าง Black Shark 4s Series ที่ในครั้งนี้ครับมีการอัปเกรดเรื่องชิปจากเดิม Snapdragon 888 ไปใช้เป็น Snapdragon 888 Plus พร้อมกับรุ่นพิเศษที่เป็น Gundam Seed Limited Edition สุดหรูหรา คุ้มค่าแก่การสะสมเป็นอย่างมาก ส่วนสเปคจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับกราบสวัสดีทุกผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม Tanutkung กันอีกแล้วนะครับในช่วงของการสรุปข่าวนั่นเองครับในช่วงนี้ครับผมจะมาสรุปเจ้าตัวสเปคของ Black Shark 4s Series กันครับที่ในครั้งนี้มีการอัปเกรดขึ้นมาอย่างล้นหลามมากๆนะครับแล้วก็เป็นที่น่าสนใจมากๆด้วย และที่สำคัญยังมีในเรื่องของรุ่นที่เป็น Limited Edition ด้วยนั่นเองนะครับที่เป็นการจับมือกับค่ายแอนิเมะชื่อดังของญี่ปุ่นอย่าง Gundam Seed นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับส่วนสเปคจะมีอะไรเพิ่มเติมนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับเรื่องของดีไซน์นะครับที่เปลี่ยนไปมีอยู่เล็กน้อยครับผมโดยตัวรุ่น 4S นั้นจะเป็นฝาหลังแบบเรียบครับผมและส่วน 4S Pro นั้นจะมีเพิ่มความลวดลายเข้าไปบนฝาหลังเล็กน้อยครับเป็นพวกลายทรงลายเส้นอะไรพวกนี้นะฮะช่วยเพิ่มเรื่องของความสวยงามและก็ความหรูหราเป็นอย่างมากเลยครับและนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของโลโก้ Black Shark ที่อยู่ตรงกลางของตัวเครื่องครับและคำว่า Black Shark ที่อยู่ตรงมุมซ้ายล่างของเครื่องนั่นเองครับผมและมาพร้อมกับรุ่นพิเศษครับอย่าง Freedom Gundam นั่นเองนะครับที่เป็นการจับมือกับค่ายแอนิเมะชื่อดังของญี่ปุ่นอย่าง Gundam Seed นะครับที่ต้องถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมากเลย เพราะเรื่องการดีไซน์ฝาหลังนั้นมีลวดลายของ Gundam ล้วนๆเลยครับผมเป็นลวดลายที่เป็นโทนสีขาวแดงน้ำเงินนั่นเองนะครับผมพร้อมกับแปะส่วนหัวของตัว Gundam เอาไว้ตรงด้านล่างของตัวกล้องหลังอีกด้วยครับผมในส่วนเรื่องของหน้าจอนั้นนะครับทั้งคู่จะเลือกใช้เป็นแบบ E4 AMOLED จากทาง Samsung มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้ว และมีค่า refresh rate อยู่ที่ 174 Hz ที่สำคัญยังมีในเรื่องของ Adaptive Sync ที่สามารถปรับค่า refresh rate ได้สูงถึง 4 ระดับด้วยกันก็คือ 60 Hz 90 Hz 120 Hz และ 144 Hz ตามการใช้งานของเราครับ พร้อมกับค่า Touch Sampling Rate สูงถึง 720 Hz ด้วยกัน พร้อมกับการรองรับ HDR10+ ค่าสี DCI-P3 ที่ 100% ค่า Contrast Ratio อยู่ที่ 5 ล้านต่อ 1 DC Dimming และการปรับความสว่างได้สูงสุดอยู่ที่ 1,300 nit ด้วยกันครับ สเปคภายในนั้นก็แรงเหลือเฟือครับผมด้วย CPU ที่เป็น Qualcomm Snapdragon 888 Plus สำหรับรุ่น Black Shark 4s Pro และ Qualcomm Snapdragon 870 สำหรับรุ่น 4S ตัวธรรมดาครับ และทั้งคู่ยังเลือกใช้แรมแบบ LPDDR5 ด้วยครับ ความจุสูงสุดอยู่ที่ 16 GB พร้อมกับเทคโนโลยี RAM Disk ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมขึ้นมาอีก 16%และเรื่องของการสลับแอปที่เร็วยิ่งขึ้นอีก 20%ครับ เรื่องความจุทั้งคู่จะเลือกใช้เป็น ROM แบบ UFS 3.1 ความจุสูงสุดอยู่ที่ 512 GB ครับ แถมรุ่น Pro นั้นจะมีความพิเศษขึ้นไปด้วยครับ ด้วยการใส่เจ้าตัว Storage แบบ SSD บวกกับ UFS 3.1 ที่จะช่วยในเรื่องของการอ่านข้อมูลครับ เร็วขึ้นกว่าเดิมอีก 55%ส่วนเรื่องของการเขียนข้อมูลนั้นจะเร็วขึ้นอีก 69%ด้วยกันครับ มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ Sandwich Liquid Cooling 2.0 และระบบปฏิบัติการ JOYUI 12.8 บนพื้นฐาน Android 11 พร้อมกับ Smart Rubik's Cube 2.0 ครับ ในเรื่องของกล้องนั้นทั้งคู่ครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน โดยในเลนส์หลักสำหรับรุ่น 4S นั้นจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony IMX 582 ส่วนรุ่น 4S Pro จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์เป็น ISOCELL GW3 ของทาง Samsung ครับ มาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro อีก 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลครับผม ส่วนสเปคอื่นๆที่มีมาให้นะครับ ทั้งคู่นั้นจะรองรับคลื่นสัญญาณ 5G Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 การสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ใต้หน้าจอ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของปุ่ม LR แบบ Magnetic Pop Up Triggers นะครับ โดยจะอัพชุดแม่เหล็กนะครับ เพิ่มเป็น 7 Pole Magnet นะครับผม ช่วยในเรื่องของการตอบสนองที่ดีขึ้น และใช้เป็นปุ่มคำสั่งได้เช่นกันครับ อย่างเช่นการเปิดไฟฉาย อัดหน้าจอ screenshot อัดวิดีโอหน้าจอนะครับ สแกน QR Code และอื่นๆอีกมากมาย พร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอแบบ 1216 Linear Speaker 1.5 CCX2 รองรับ DTS Sound แบบ X Ultra และช่องหูฟัง 3.5 มม ระบบสั่นแบบ Z Axis Linear Motor ด้วยนั่นเองครับ ช่วยทำให้เรื่องของการเล่นเกมนั้นมีความสมจริง แล้วก็เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีมาให้นะครับ จะมีความจุมาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมทั้งคู่เลยครับ พร้อมกับการรองรับ Fast Charge สูงสุดอยู่ที่ 120 วัตต์ด้วยกัน โดยในรุ่น 4S นั้นจะชาร์จเต็มใน 16 นาที และ 4S Pro จะชาร์จเต็มใน 14 นาที 50 วินาทีครับ เรื่องของสีที่วางจำหน่ายนะครับจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันก็คือสีดำและสีขาว แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือ Freedom Gundam นั่นเอง โดยราคาที่วางจำหน่ายจะเป็นราคาที่อิงจากราคาที่เปิดตัวในจีนนั่นเองครับ โดยรุ่น Black Shark 4S นะครับรุ่นเริ่มต้น RAM 8 ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ 2,699 หยวน หรือประมาณ 14,000 บาท รุ่น RAM 12 ROM 128 ราคาอยู่ที่ 2,999 หยวน หรือประมาณ 15,470 บาท รุ่น RAM 12 ROM 256 ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,299 หยวน หรือประมาณ 17,000 บาท พร้อมกับรุ่นพิเศษครับ RAM 12 ROM 256 Freedom Gundam ราคาจะอยู่ที่ 3,499 หยวน หรือประมาณ 18,000 บาท ตัว Black Shark 4S Pro ครับ จะมีออกทั้งหมด 2 รุ่นย่อยด้วยกันก็คือ RAM 12 ROM 256 ราคาอยู่ที่ 4,799 หยวน หรือประมาณ 24,760 บาท และรุ่นท็อปสุดอย่าง RAM 16 ROM 512 ราคาอยู่ที่ 5,499 หยวน หรือประมาณ 28,370 บาทครับ นอกจากนี้ครับยังมีอุปกรณ์เสริมที่มีลวดลายของ Gundam อีกด้วยครับผม โดยจะมีอยู่ดังนี้ครับ หูฟัง Freedom Gundam ราคาจะอยู่ที่ 349 หยวน หรือประมาณ 1,800 บาท พัดลมระบายอากาศ Freedom Gundam ราคาจะอยู่ที่ 299 หยวน หรือประมาณ 1,550 บาท และเคส Freedom Gundam ราคาอยู่ที่ 99 หยวนหรือประมาณ 510 บาทครับผม โดยจะเริ่มเปิดให้พรีออเดอร์กันตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคมเป็นต้นไป และวางจำหน่ายในจีนอย่างเป็นทางการวันที่ 15 ตุลาคมเป็นต้นไปครับ ส่วนเรื่องของการวางขายในไทยนั้นยังต้องรอติดตามข้อมูลกันต่อไปครับผม นอกจากนี้ครับยังมีการเปิดตัวเจ้าหูฟัง TWS Black Shark Gaming อีกด้วย โดยสเปคนั้นก็จัดเต็มไม่แพ้กันครับ อย่าง Full Link 85 Minutes Ultra Low Latency Driver เสียงขนาด 14.2 mm Large Unit นะครับ พร้อมกับ Professional Bass Guide Tube ด้วยครับ มี Dual Mic ENC Call Noise Reduction ด้วยครับผมเรื่องไมค์ตัดเสียงรบกวนแบบคู่นั่นเองฮะ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับที่สามารถใช้งานได้สูงสุด 28 ชั่วโมงนะครับ รวมการชาร์จในกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังมีเจ้าตัว Shark จัง Exclusive Voice นะครับมาเป็นเสียงพิเศษให้กับตัวหูฟังอีกด้วยครับ โดยราคาของตัวหูฟังรุ่นนี้นะฮะจะอยู่ที่ 299 หยวนหรือประมาณ 1,540 บาทครับผม เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการสรุปสเปคของเจ้าตัว Black Shark 4s Series นะครับคุณผู้ชมชอบรุ่นไหนกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับผมหรืออยากได้เจ้าตัวหูฟังของทาง Black Shark ด้วยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับส่วนตัวผมชอบตัวรุ่น Freedom Gundam มากดีไซน์สวยมากอยากจะเก็บสะสมมากๆเหมาะกับการสะสมเป็นอย่างมากเลย และสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ Gundam เนี่ยก็คงอาจจะแบบว่าอยากจะสะสมกันไม่มากก็น้อยเลยนะครับเอาไปรวมกับเซต Gundam ที่เป็นเซตของทาง ROG ก็ได้นะฮะที่จับมือร่วมกับ Gundam นั่นเองนะครับผมก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะที่ว่า Gundam เนี่ยไม่ได้เอามาใช้กับเจ้าตัวโทรศัพท์นะครับแต่กลายเป็นว่าทาง Black Shark เป็นฝ่ายที่ได้เอามาใช้กับโทรศัพท์แทนนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะเอามาวางควบคู่กันได้วางจัดเป็นเซตกันได้นะฮะถึงแม้ว่าเจ้าตัว Freedom Gundam นะครับผมจะไม่ได้จัดอยู่ในตัวท็อปอย่าง 4S Pro นะครับแต่ว่าถ้าคนที่อยากจะสะสมเขาก็คงไม่ซีเรียสเรื่องสเปคกันอยู่แล้วเนาะและอีกอย่างคือ 870 นี่ก็สามารถที่จะเล่นเกมรุ่นใหม่ๆได้เหลือๆอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นการเอาตัว 865 กับ 865 plus มาอัปเกรดกันนั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย แต่ว่าก็ถือว่าที่จะเล่นเกมรุ่นใหม่ๆ ได้สูสีกับ 888 พอสมควรเลยนะครับอาจจะไม่ได้แรงเท่าอยู่แล้วเนาะแต่เรื่องของความร้อนเนี่ยก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับ แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อที่ผมอัพคลิปใหม่เมื่อไหร่นั้นคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนในทันทีครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ